ยินดีต้อนรับสู่ กระติบแน่ อุ้ยเหงาเป็นบ้าอยากได้เมียสักคนจังเลยนะรับรองว่าจะดูแลอย่างดีไม่เล่นกี ลูก้าบาซ่าเทพแห่งกี ฝักเนื้อฝักตูดด้วย หาเจ้าสนใจเอาลูกไปเป็นเมียไหมจ๊ะ เมอโรฉายาปากแดงแรงเท่าหมูถ้ามีความประสงค์ต้องการอย่างนั้นก็มาจีบผมไม่ได้สิ ท้าเจ๊เองนะ
เฮ้ยกังวลเว้ยหน้าตาแม่ยายจะน่ากลัวไหมเนี่ย แต่คงไม่เป็นไรหรอกอีเด็กนั่นน่ากลัวกว่าเยอะ
มาท่าฉายากลัวแฟนมาแดนแม่ยาย
ใครเป็นเด็กไม่ทราบคะ ฮะ เปล่า
จริงด้วยพุทซี่เธอแอบนี้
เมียกูชื่อลิลลี่ค่ะ
ครับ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 
แฟนชวนหนีเที่ยวจะโดนแม่ว่าไหมนะเหมียว
อย่าเข้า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 
<coughs> ก็ถ้าแม่ยายพูดดีๆแล้วก็ฉันก็จะคุยดีๆด้วยแล้วกันนะโอ้เอาหัวลูก้าเป็นประกันเลยไม่มีทางอ่ะ
ว่าอะไรอ่ะ
หัวพ่อ อีตาย มึงเป็นหมูมึงเป็นหมีนี่
ไม่ใช่หมูไม่ใช่มีแต่เป็นวี่อยู่นะเธอ
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงกูค่ะ
โอ้โยสวัสดีฮะคุณมาธา
ดีจ้ะ
เอาละฮะท่านผู้ชมทุกคนตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณมาธาบีแฮฟฟิลกันนะฮะ เอาละคำถามแรกคุณไปรู้จักน้องลิลลี่ได้ยังไงฮะ
ก็ตอนนั้นพวกเราไปเจอกันบนทางช้างเผือกซึ่งในตอนนั้นเป็นอุลตร้าแมนสู้กับก็อดซิลล่าอยู่
เอาละช่างแม่มาแล้วไปคำถามต่อไปกันฮะคุณชอบสีอะไรฮะ
เสือกเก่งเนาะ
และก็มาถึงคำถามสุดท้ายคุณชอบกินอะไรเหรอฮะ
ลิลลี่
โอ้โหจะเป็นคำตอบที่เยี่ยมจริงๆนี่สินะความเป็นพ่อบ้านใจกล้าตอบได้แบบไร้ทิฏฐิกันทีเดียวเลยครับท่านผู้ชม
อ๋องั้นก็กินของหวานหนึ่งคืนนะคะกูกินปลากระป๋องแทนก็ได้ แม่ยา
ให้ผ้ามึงเดียวมาจากเฮือน
พ่อของลูกหนูในอนาคตค่ะ
ตอบอย่างมั่นใจเก่งในบาดกีต้องดมตดกูสักทีถึงจะรู้เรื่อง
มานะช่วยเขาด้วยอยู่ไหนล่ะเนี่ยอยู่ในใจเธอไงคะ เฮ้ยมันใช่เวลาเล่นไหมเนี่ยงั้นเดี๋ยวคืนนี้ให้เล่นทั้งคืนเลยตกลง
<laughs> มึงเสเล่นอีหยังกัน
เริ่มจากส่วนไหนก่อนดีคะไว้ค่อยคุยไว้ค่อยคุยโอ้ไม่หวานเลยอะ
มึงทำมาคุงเป็นไหมฮะจะมาเป็นลูกเขยกูเนี่ยฮะ
ผัดกะเพราปลากระป๋องกรอบก็ยังได้อะ
เขาเป็นจะผัดกะเพราหมูกรอบดูทรงมันนี่น่าจะสอบภาษาเคมีได้เกรด4เลยใช่ไหมเนี่ย
เกรดพรีเมียมต่างหากหมายถึงลีลาท่าทางอะนะ
ทำไมกูรู้สึกว่ามันแปลกๆวะ แต่ยังไงก็ช่างเถอะมึงพาลูกสาวกูหนีมาจากบ้านแล้วก็ยิงหน้ากูอีกอีแก่เว้ย
ไม่นะสมชาย
สมชายไหน
สมชายไหน
เอ้าเกม
เขาไม่ถึงมาท่าเดี๋ยวเราต้องคุยกันนะลิลลี่
เฮ้ยก่อนมึงจะมาคุยกับลูกสาวกูเนี่ยมึงมาคุยกับกูให้รู้เรื่องก่อนมา
อ่ะยกประเด็นมา
แป๊บนึงมันหนักมาก
ไอ้ก้นนาฬิกาทรายเอ้ย
อ้าวมึงเอาบุหรี่จี้ก้นดากกูเหรอมึงรู้ไหมว่ามันลำบากยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนกูจะปั้นก้นดากแบบนี้ให้มันได้อย่างนี้เนี่ยรู้มันตีมันมากเลยลองตีดากกูไหมนะมาดิลุกขึ้นมาจะมาขอลูกสาวแม่เนี่ยแม่ก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะแต่การที่หนูมายิงหน้าแม่แบบนี้แม่รับไม่ได้ก็ว่าหน้าแม่เหมือนปลาดุกชนเกลือขึ้นไปทำยังไงฮะ
ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วเหรอ
ได้มึงจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
ไม่อะจะลูกสาวแม่
หุบปากอีปลาดอง
อะ
โอ้ลุงมาแล้ว
เฮ้ยมึงจะช่วยมันทำไมฮะ
แหมก็ได้ช่วยสิจ๊ะลุงรออุ้มหลานอยู่
บ้าบ้า
อุ้ยเขินเขินเลยแก
เขินพ่อมึง
ที่รักมาถ้าอยากได้ลูกสาวเลยลูกชายคะ แหมไม่ตอบอย่างนี้แสดงว่าเอาทั้งสองคนเลยเนาะจัดไปค่ะ อายน่ารักโอ้ยน่ารักไม่พอรสชาติกลมกล่อมเลยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวก็จับกินซะหรอก เป็นอะไรคะแม่ของลูกค่ะ
โอ้ยที่รักลูก้ามาช่วยลุงหน่อยเร็ว
แหมอีหาลูกนี่ชิปดีนักฮะชิปลูกสาวกูกับอีปลาร้าดองนั่นกูไม่ยอม
แหมเด็กๆเขามีความรักกันก็ปล่อยเขาไปเถอะ
ลิลลี่อยู่ไหนเนี่ยมาแล้วมาแล้ว คิดถึงเขาเหรอ
เฮ้ยใครคิดถึงใครกูไม่อนุญาต
ตายโหง
โอ้ยจะมีรูปหล่อพ่อหนุ่มท่านใดมาช่วยลุงไหมนะโอ้ย
จะเอาลูกสาวกูเป็นแฟนแล้วก็กูขอเรียกสินสอดมึงก่อนเลยมาม่าหนึ่งถ้วยตุ๊กตาหนึ่งตัวตำบักหุ่งหนึ่งของตุ๊กแกหนึ่งตามแตงโมหนึ่งหวีแถมฝีบนหน้าผากไอ้ผักกาดเลยไอ้ไปไหนแล้ววะอ๋อโอเคหายไปในใจดิลลี่โอเคเลยมันก็เข้าไปแล้วพวกมึงไม่เกรงใจคนเป็นแม่ยังโก้อีประตู Free Fire เฮ้ยกูลืมไป Free Fire มีประตูนี่หว่าหยอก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 เล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเฉยๆเนาะเออแต่เรากันได้หยอกนะ เอาล่ะนางดูมานั่งเราตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวแม่ขอไปเก็บอีนางลุงนั่นก่อนแม่งปากดีชิปเก่งเนาะ
ลุงมาแล้วลุงรออุ้มหลานๆอยู่นะไป
ไอ้แก
ลุงถ่วงเวลาให้เองไปเลย
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ่ะดีจ้าลิลลี่ไม่เอาอย่าเรียกเขาว่าลิลลี่เรียกเขาว่าแม่นะโอ้ยจะรีบไปไหนจ้ะแม่ ไปดูหนังกันนะคุณพ่อจ๋าจ้าแม่จ๋า เออเหนื่อยจัง อีน้ำไม่อาบกระโดดใส่เตียงสกปรกเลยบอกว่าจะเล่นเข้าไงงั้นเรามาสกปรกด้วยกันเถอะนะ